ครับสำบายดีพี่น้องพ้องไปเอ้ยอายใส่ยิงกล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปป.ลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งผู้ใหม่และก็ผู้เก่า ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องปองปายคู่คนนะครับเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงโมกำลังแรงเจอดูยูเซอร์นะครับเนาะสำหรับคลิปของการทำสวนองุ่นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับองุ่นของเฮามื้อนี้ก็เดินทางมาฮอด แปดสิบหกวันนานแปดสิบหกมื้อเลยได้พี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้นะครับเนาะองุ่นของเราเดินทางมาถึงแปดสิบหกวันเป็นที่เรียบร้อยว่าสันทอ <laughs> แปดสิบหกมื้อแล้วนะครับ อ่าสำหรับคลิปของวันนี้นะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตตอบคำถามของพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับเนาะ อ่าที่เพิ่นได้เฮามาพิมพ์คอมเมนต์ถามว่า ถามว่าเราจะฉีดแคลเซียมโบรอน อ่าตอนไหนดีว่าซั่นเนาะหรือว่าเวลาไหนเนาะตอนไหนอะไรเนาะพี่น้องเนาะ เราจะฉีดแคลเซียมโบรอน อ่าตอนไหนว่าซานสำหรับองุ่นเนาะครับเนาะ ซึ่งคำถามนี้นะครับเนาะก็เอเธอผมต้องได้ทักลงไปหาหรือว่าโทรลงไปถาม ที่ปรึกษานะครับเนาะสวนใหญ่หรือว่าสวนที่ปรึกษาของผม เพื่อที่จะสอบถามรายละเอียด เกี่ยวกับการใช้แคลเซียมโบรอนใน กับองุ่นว่าสันเถาะเนาะ อ่าเพราะพืชเราต้องเข้าใจก่อนได้พี่น้องอ่าเข้าใจคำว่าอ่า แคลเซียม อ่าโบรอนนี่เป็นอ่าเขาเรียกว่าธาตุอาหารรองเนาะพี่น้องเนาะ ธาตุอาหารหลักอาหารรองมีเพลเบิดอะไรเนาะตามวิชาการเนาะครับเนาะเฮาก็เลยได้ อ่าขอคำปรึกษานะครับจากสวนใหญ่หรือว่าสวนพี่เลี้ยง นะครับอ่าซึ่ง เราต้องเข้าใจว่าผลไม้แต่ละชนิดแต่ละอย่างนั้นมันไม่คือกันนะฮะ <laughs> มันมีคือกันได้พี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับองุ่นเป็นผลไม้เปลือกบางว่าสันเถาะเนาะ อ่าการที่เฮาใส่แคลเซียมโบรอนเฮาต้องใส่ช่วงไหนนะครับเนาะหรือ บางครั้งเราจะใช้หรือไม่ใช้นั่นแหละมาที่นี้ผมก็เลยโทรลงไปถามนะครับเนาะ ดังได้สดับมาพูดแล้ว <laughs> เอาขออนุญาตนะพี่น้องเนาะอ่าหลังจากที่ผมโทรลงไปถามอ่าสวนใหญ่เนาะเพิ่นก็ให้คำปรึกษาผมมาว่า สำหรับการปลูกองุ่นนั้นการใช้แคลเซียมโบรอนหรือว่าการฉีดแคลเซียมโบรอนนั้น อ่าส่วนมากแล้วถ้าเราใช้อ่าสลายแมมมอสนะฮะสลายแมมมอสเขียวอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องฉีดแคลเซียมโบรอนก็ได้เพราะว่าแคลเซียมใน สลายแมมมอธเขียวก็มีพี่เขาบอกอย่างนี้นะครับคือสวนที่ปรึกษาของผมนะฮะเขาพูดอย่างนี้ แต่ถ้าเราจะฉีด แต่ถ้าเราจะฉีดนะครับ พี่เขาบอกว่า ต้องฉีดในช่วงระยะที่องุ่นติด ติดแล้วนะครับติดหมากนะครับติดหมากติดผลแล้ว ระยะเวลาไหนอังเม็ดองุ่นประมาณเท่าเม็ดถั่วถั่วเขียวว่าตันเถอะ เท่าเม็ดถั่วเขียวโอ้ถั่วเขียว <laughs> อ่าองุ่นเท่าเม็ดถั่วเขียวนะครับแล้วก็ฉีด ฉีดสองครั้งแค่นั้นนะครับห้ามใช้พร่ำเพรื่อเขาว่างั้นนะฮะ สองครั้งคือห่างกันนะครั้งแรกฉีดอ่าพอฉีดครั้งแรกปุ๊บครั้งที่สองห่างกันประมาณอ่า สองอาทิตย์นะครับแล้วก็ฉีดแค่นั้นนะฮะสองครั้งแล้วก็ หยุดห้ามฉีดนะครับถ้าใช้พร่ำเพรื่อองุ่นจะแตกนะฮะเพราะว่าต้องเข้าใจว่า เปลือกองุ่นนั้นบางเป็นอย่างมากนะฮะ <laughs> เนาะอันนี้เท่าที่ สวนที่ปรึกษา ให้คำปรึกษาผมมานะครับผมก็มาตอบคอมเมนต์ พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่ คอมเมนต์เข้ามาถามนะครับคอมเมนต์เข้ามาถามผมนะครับผมก็ มีส่วนที่ปรึกษาที่จะให้คำตอบได้นะครับคือเอาตรงๆถ้าเราฉีด แมมมอธเขียวอยู่แล้วนะครับเราให้แมมมอธเขียวเขา ทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้แคลเซียมโบรอนก็ได้นะครับ สำหรับผลไม้แต่ละชนิดแต่ละอย่าง ไม่เหมือนกันได้พี่น้องเอ้ย นะครับมันมีคือกันได้เออแต่ว่าเขาจำเป็นไหมเขาต้องใช้แคลเซียมไหมต้องใช้ครับแต่ว่าถ้าเราใช้แมมมอธเขียวอยู่แล้วไอ้แมมมอธเขียวหรือว่าสลายฟองดูอยู่แล้วอ่าโอเคเขามีแคลเซียมในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับ นะในการให้อาหารเสริมนะครับธาตุอาหาร อาหารเสริมธาตุหลักธาตุรองเพื่อเขาก็ อ่าเขามีอยู่แล้วในในตัวนั้นนะฮะ พี่เขาก็เลยบอกว่าไม่จำเป็นต้องฉีดก็ได้ถ้าเราใช้แมมมอธเขียวแต่ถ้าเราอยากจะฉีดเราเราจะฉีดตอนไหน ตอนที่องุ่นเราปิดติดเม็ดแล้วหรือว่าติดลูกติดผลแล้วเม็ดเท่าถั่วเขียวนะฮะ เม็ดเท่าเมล็ดถั่วเขียวทำการฉีดแล้วก็ห่างเว้นไปประมาณสองอาทิตย์แล้วก็ฉีดฉีดแค่สองครั้งนะครับอย่าใช้พร่ำเพรื่อประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆอันนี้ขออนุญาตตอบคำถามพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับขอบคุณหลายๆเด้อเนาะครับเนาะถ้าชอบก็กดไลค์ได้พี่น้องเอ้ยถ้าใช่ก็กดแชร์อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์กดเก็บเอาไว้นะครับปลูกไปปลูกไปด้วยกันดูแลไปด้วยกันเนาะในการเอ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับองุ่นผมก็ไม่ได้มีความรู้มาแต่ซีเลอร์นะครับแต่ถ้าพี่ๆเพื่อนคนไหนสนใจ ทักเข้ามาทักถาม ผมก็จะโทรลงไปถามสวนที่ปรึกษาทันทีเพื่อที่จะนำความ เหล่านั้นหรือว่านำนำคำพูดของพี่ท่านนั่นแหละ ที่เขาประสบผลสำเร็จและก็เป็นสวนที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะ เป็นสิบสิบไร่นะครับไม่ใช่ธรรมดานะฮะแล้วก็ดังในโลกโซเชียลนะครับถ้าพี่ๆคนคนไหน ติดตามช่องดังๆใหญ่ๆจะเห็นพี่เขาออกมาพูดนะฮะออกมาพูดออกมาคุยออกมาเล่าเรื่องแต่ว่าจะเป็นองุ่นที่เต็มต้นแล้วอย่างที่ผมว่าผมเป็นช่องเล็กๆนะครับที่เพิ่งจะมาทำเกี่ยวกับคอนเทนต์องุ่นนะฮะผมก็ต้องขอคำปรึกษาจากท่านพี่ท่านนั้นนะครับเอาละพี่น้องไอ้พวกมาบ้านเฮาคือเก้าบาทที่นี้ <laughs> ว่าภาษาบ้านเฮาคือเก้าพี่น้องเนาะ หลังจากที่โอเคเนาะพี่น้องหลังจากที่เฮาเมื่อวานนี้เฮาก็ได้ทำการตัด บางสิ่งบางอย่างหรือว่าตัดยอดวันก่อนนะตัดยอด หลังจากที่เราได้ตัดยอดมาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ <laughs> เราจะมาดูความแตกต่างอีกนะครับพี่น้อง พี่น้องจะสังเกตได้ว่ายอดองุ่นของผมนะครับอากุดกุ้มดุมกิมดิม <laughs> อะไร อะไรแต่ดูโอ้ยคอยลูกนำภาษาเจ้าดิกุดกุมดุมกิมดิมว้าไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่าหลังจากที่เฮาได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการอ่า หยุดยอดเดินยอดเพลือละเนาะเพื่อที่จะเอากิ่งแขนงก้างปลากิ่งอ่าเคลมนะครับเนาะกิ่งกิ่งอามกิ่งเข้มเลยเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เราทำการตัดยอดปุ๊บนะครับ เราจะเห็นได้ทันทีว่ายอด จะเริ่มอวบนะครับเง่าเง่ายอดเขาจะเริ่มอวบแล้วนะเขาจะ ไม่ส่งอาหารไป ยอด ยอดใหญ่เขาจะส่งอาหาร ไปที่ยอดเล็กๆแต่นี่เห็นไหมพี่น้อง ยอดเล็กๆหรือว่ากิ่งแขนงเล็กๆเนี่ย รู้สึกว่าจะตั้งนะฮะ <laughs> ยอดเรามีตั้งในเรือเนาะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ยอดนี้พอเราตัดปุ๊บเนี่ยดูยอดเขานะครับยอดเขาพุ่งเลย ยอดเขาเริ่มพุ่งเลยตัดได้สองวันยอดพุ่งนะฮะ อ่าแต่ตัวไหนที่ถ้าตั้งนาน เราก็สามารถที่จะเก็บเขาได้นะฮะคือเก็บก็คือตัดทิ้งไปเลยเราเอาแค่ยอดนี้ยอดนี้ อ่าเราเอากิ่งนี้กับกิ่งนี้อะไรจักเพลยพี่อีตาดุยก็ว่าปีนไปปีนมาสลับ <laughs> เอเธอพี่น้องงง นะครับเออมันเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าตัวผมเองนะครับ อ่าผมก็เป็นมือใหม่นะครับแต่ผม ไม่สนใจได้มาผมตัดเลยนะครับอย่างยอดนี้นะครับเนาะ ยอดนี้ตัดแล้วนะครับ <laughs> ด้วยความบังเอิญอีกนะฮะพี่ๆเพื่อนด้วยความบังเอิญ คือวันนั้นแดดแรงมากนะฮะแล้วตอนกลางวันนี่ยอดเขาจะโน้มลงมาคือเขาจะอ่อนอุ้ยสวย แล้วลงมาถูกกับเหล็ก อ่างองอตรงนี้อ่างองอตรงนี้แหละมาโดนเหล็กแดดร้อนๆยอดไหมอีกครับพี่เพื่อนยอดไหม ไปต่อไม่ได้ผมเลยตัดเลย แล้วเรามาดูกันว่าพอเราตัดแล้วอ่าเขาจะเป็นยังไงถ้าเขาแตกแขนงออกมาข้างๆถ้าสวยงามผมก็จะจงนะฮะผมก็จะจงเลยนะครับผมจะเก็บไว้นะครับผมจะไม่ไม่ตัดคือพี่เขาบอกว่าอ่าถ้าเขาเดินออกมาได้พอประมาณนึงถ้ายังไงถ้าเรานั่นก็ตัดเลยนะฮะไม่ต้องไปสนใจตัดเลยนะครับ หยุดยอดหรือยังไงไม่หยุดไม่หยุดแล้วตัดทิ้งเลยนะตัดทิ้งเลยนะครับพี่พี่เพื่อน แล้วทุกยอดนะครับที่เดินออกมาถ้าอย่างยอดนี้นะฮะผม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 ก็จะนับแหละเริ่มนับถ้าถ้าเขามีออกมานะ อ่านี่ออกมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดแหละผมไม่ได้สนนะครับพี่พี่เพื่อน ถ้าเราไม่ตัด ยอดแขนงก้างปลาเขาจะ ไม่ค่อยออกแล้วออกก็ไม่เสมอออกยอดก็จะตั้งนะครับมันเป็นอย่างนี้พี่พี่เพื่อนแต่ถามว่าตัวนี้ออกสวยไหมออกสวยครับออกสวยนะครับ แขนงก้างปลาออกสวยมาก นะ ออกสวยมากเพราะอะไร เพราะฝั่งโน้นไม่มี <laughs> ฝั่งฝั่งโน้นก็ไม่ออกเออฝั่งโน้นไม่ออก ยอดแขนงก้างปลาไม่ออกคือเขาส่งไปยอดคือเราเราตัดเราเด็ดยอดหลายครั้งอ่ะ เอาจริงๆที่จริงมันก็ไม่ใช่ยอดหรอกเนาะเพราะว่าเขาออกมาแล้วแล้วเขามี กิ่งก้านใบก้านหนึ่งก้านใบมีสองใบแล้วก็มีสองยอดคือเราเด็ดช่วงนี้ช่วงนี้ พอเราเด็ดแล้วปล่อยให้ยอดเขาออกมาแล้วยอดเขาก็มางอกมาแงกอะไร เหมือนเหมือนกับเขาจะติดช่อดอกแต่เขาไม่ติดช่อดอกกลับกลายเป็นยอดออกมานะฮะพี่พินเพื่อนกลับกลายเป็นยอดออกมาแล้วเราก็ไปตัดอีกพอเราไปตัดตรงนู้นเขาก็ส่งมาฝั่งนี้ใช่ไหม พอเขาเขาส่งมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เลยโอเคยอดแขนงก้างปลาสวยนะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ยอดที่สิบสองคือยอดนี้เราก็จะปล่อย ปล่อยมาปล่อยออกมาปล่อยออกมาปล่อยให้เขาเดินยาวไปเรื่อยแหละ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือแขนงก้างปลาเขาจะสวยงามมาก เขาจะเสมอกันเท่าที่เท่าที่ เราพอรู้นะครับแล้วพี่น้องเอ้ยเว้าไทย เดี๋ยวเจ็บกกลิ้นได้พี่น้องเอ้ยเว้าหึงกันดิ <laughs> เนาะ เว้าหึงก็เจ็บกกลิ้นหากมีเป็นเพื่อพี่น้องเอ้ยเพื่อความเข้าใจนะครับเนาะสำหรับ มือใหม่หัดปลูกนะครับก็ผมก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อน เอฟ ซี นะครับที่เข้ามากด Subscribe เข้ามาดูเข้ามาจอบนะครับ เข้ามาจอบดูในการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับองุ่นซึ่ง เงินลงทุนมาจากเงินหมื่นดิจิตอลของรัฐบาลผมขออนุญาตพูดอีกทีนะครับและก็เว้าตลอดเนาะพี่น้องผมจะเว้าเกือบจะทุกคลิปเพราะว่า สิ่งที่เราได้มาลงทุนนั่นก็คือเงินหมื่นของรัฐบาลเงินดิจิตอลนะครับเรานำมาต่อยอด ในการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสวนองุ่น ผมเองก็อยากจะ ให้มันประสบผลสำเร็จเด้อพี่น้องเด้อมีแมนดอกมินิแมนว่าเอสไปแล้วเลยมันได้เสียทิมได้เสียนะพี่น้องเสียทั้งเวลาได้พี่น้องเลยเวลาในการที่เฮาดำเนินการในการปลูก อย่างนั่นเลยนะแปดเดือนนั่นแหละพี่น้อง แปดเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนคือการสะสมอาหารเนาะเท่าที่เราเข้าใจกัน ตอนนี้นะครับองุ่น แปดสิบหกวันยังมีท่านฮอดสามเดือนพี่น้องเลย เลยอีสี่มื้อจังฮอดสามเดือนถามว่าองุ่นของเฮาสวยสดงดงามบ่ อ่าสวยสดงดงามนะเท่าที่เท่าที่ไอ้เฮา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 เจอเองหรือว่าหรือว่าเอาเว้าเอาเจอเจ้าของบ่เนาะพี่น้อง อ่า แปดสิบหกมื้อ สวยงามได้ขนาดนี้ผมก็เว้าว่าปะ ก็คักอยู่เด้เนาะพี่น้องคักเด้ อ่าถ้าครบสามเดือนมันก็จะออกไปอีกไม่เยอะหรอกเพราะว่า อ่าสามเดือนก็คือเหลืออีกแค่สี่มื้อเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้แปดสิบหก สามเดือนอีกเหลืออีกสี่วัน อ่าสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนไปองุ่นเฮาเราไปฮอดที่เลย เฮาก็จังละลุ้นจังละเบิ่งกันไปมื้อนี้ก็มาขออนุญาตตอบคำถามอ่าเกี่ยวกับ อ่าการฉีด แคลเซียมโบรอนนะครับเนาะขออนุญาตตอบคำถามพี่ๆเพื่อนนั่นแหละ อ่าเพิ่นทักเข้ามาพ่อผมมีเฮาเจอผมก็โทรลงไปถามอ่าส่วนที่ปรึกษานะครับเนาะอ่าแล้วก็เอาคำตอบมาเว้าปั่นพี่น้องฟังล่ะเนาะพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง แต่ว่าการที่เฮาอ่าตัดยอดก็เป็น <laughs> เป็นเพลอที่ สวนใหญ่ สวนที่ปรึกษาอ่า เว้าไงก็คือเพนเบาะมาผมทื้นนะครับพี่เขาบอกมาผมก็จัดการตามที่อ่าส่วนที่ปรึกษาได้ได้พูดได้นั่นให้ผมฟังนะครับแล้วก็มันก็เป็นการประจวบเหมาะกับที่เรา อ่าได้ เว้าไงก็คือด้วยเหตุบังเอิญนั่นแหละเนาะพี่น้องผมก็ละเว้าปันพี่น้องฟังตลอดนะตรงนั้นอ่ะที่ว่าไอ้ ยอดนี้ แดดไหม้เนี่ยไม่ใช่แดดเล็ก มันร้อนแล้วต่อไปนะครับต่อไปอ่าต่อไปก็คือตัวนี้เนาะพี่น้อง ยอดยอดที่เดินออกมานี่ ยอดที่เดินออกมานี่ อันนี้คือตัวนี้ที่เราตัดเนาะพี่น้องนี่เห็นบอกนี่แก้แดอยู่นี่ ยอดแก้แดอยู่นี่ที่เราตัดอันนี้คือยอดที่เขาออกมาตาข้างออกมา แล้วก็เราก็เอามาจงไว้เป็น ยอดยอดหลักหรือว่ากิ่ง อาร์มเนาะกิ่งอาร์ม นั่นแหละหรือว่ายอดใหญ่นั่นแหละอืม <laughs> อ่าเราก็จะนับเลยนะฮะอ่าถ้าถ้ายอดนี้ออกมาเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณผมจะนับไปประมาณสิบนะถ้าถ้าถ้านั้นมันมันกลัวมันน้อยเกิน เพราะว่าถ้า ถ้ายอดไหนมีไอ้ว่าไงกิ่งไหนมันไม่สวยเราก็จะลูบทิ้งนะครับเราจะไม่จงนะครับถ้าดูแล้วว่าเขาเขาตั้งหรือว่าเขาไม่เขาไม่ยอมที่จะพุ่ง เราไม่จงนะครับ <laughs> อะไรจะดูจงมาคือเราจะไม่เก็บไว้นั่นแหละพี่ๆเพื่อนเราตัดเลยครับเราอย่าไปเสียดายนะครับอย่าไปเสียดาย เอ่อพี่เพราะว่า พี่เขาบอกผมว่าอ่าดูอย่าไปเสียดายนะอ่าถ้ายอดไหนมันมันตั้งมันแค่แกน ให้เด็ดทิ้งไปเลยนะให้ตัดทิ้งไปเลย เพื่ออ่าองุ่นจะไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เสียเวลาที่จะมาส่งอะไรนะส่งอาหารส่งอะไรให้ยอดที่ก็ตั้งแก่แดอยู่ มานาน ตัดทิ้งเลยครับตัดทิ้งแล้วก็ปล่อยให้เขาไปเลี้ยงยอดที่เขาอวบเขาพุ่ง ยอดอวบยอดพุ่งถ้าเขาพุ่งออกมาแล้วโอเคแหละยอดเขาสวย เขาออกไปได้ประมาณหนึ่งเราค่อยๆตัดอีกทีหนึ่งเหมือนเหมือนกับยอดนี้นะฮะยอดนี้คือที่ออกจากตา ตอนนี้ เขาพุ่งออกมาสวยแล้ว พุ่งออกมาสวย อ่าเราก็ดูว่ากิ่งแขนงเขากิ่งแขนงก้างปลาเขาสวยไหมถ้าไม่สวย อ่าเราก็ลูบทิ้งแต่ถ้าเขาสวยเราเก็บไว้แล้วเราค่อยตัดยอดไปตัดยอดอีกที ไปตัดยอดอีกทีเพื่อที่จะเก็บ ให้เขาพุ่งแล้วก็เพื่อที่เขาจะมาดันแขนงก้างปลาแล้วเราก็จะ อ่าเก็บยอดที่เขาพุ่งออกไปข้างหน้าอีกทีนะครับ มันเป็นในนี้แหละพี่น้องเลยนะครับเนาะการเอ็ดองุ่นเขาเรียกว่า story มันเยอะพี่ๆเพื่อนเอ็ดเพื่อผมจะมาเอ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับองุ่นเนาะ การปลูกองุ่น story เยอะนะครับมีเรื่องเล่าเยอะนะครับเรื่องเล่ามันหลายพี่น้องเลยเรื่องเล่ามันเยอะนะครับผมก็เลยเอาละในเมื่อเฮาก็เป็นคนมักปุในเมื่อเฮาก็เป็นคนมัก ดูคลิปนะครับ ในการปลูกองุ่นอยู่แล้วชอบในการปลูกองุ่นอยู่แล้วแต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสนั่นแหละก็คือโอกาสนั้นก็คือทุนนั่นแหละเฮามีมีทุน นะครับเนาะองุ่นต้นหนึ่ง ต้นพันธุ์นะครับพร้อมปลูกก็ต้นละสองร้อย สามร้อยถ้าเราไปซื้อตามตลาดนัดต้นละสี่ร้อย ห้าร้อยพอดีพี่น้องเอ้ยต้นสวยๆนะครับต้นพันธุ์นะฮะ ต้นพันธุ์ที่เขาเอาขึ้นมาแล้วเขาก็มาเลี้ยงไว้กว่าที่เขาจะได้ขายก็นั่นแหละนะครับพี่ๆเพื่อน เขาก็ขายต้นละสามร้อย สี่ร้อยนะครับในการที่เราจะนำมาปลูกพอเรานำมาปลูกแล้ว เราไม่มีความรู้พื้นฐาน บูแล้วเว้าคือด้วยความรู้พื้นฐาน <laughs> เดี๋ยวนี่เม็ดปูมาโทษด้วยเนาะพี่น้อง คันปูมาโทษถ้ามันมีได้ยะเอออันนี้ผมว่าถ้าเราปลูกถั่วผักยาวเนี่ยไม่ยากนะฮะ ได้กินครับอยู่ข้างนอกกันเลยนั่นนั่น ยายเตี้ยกำลังเดินเลาะอยู่นะถั่วผักยาวนะปลูกง่ายง่ายพี่น้องเห็นไหมนวลนะ ยายเตี้ยกำลัง สงสัยจะได้เก็บถั่วผักยาวมาตำนะอย่าการเก็บนะอย่าเพิ่งเก็บนะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปอยู่นะวันนี้จะเก็บถั่วผักยาวมาตำกินอยู่นะ <laughs> ปลูกถั่วปลูกถั่วฝักยาว มันปลูกง่าย แต่ปลูกองุ่นนี่นะ เออ ผมก็เลยโอเคละเราตัดสินใจมาทำแล้วเราลงทุน นะฮะทั้งโรงเรือนนะครับทั้งโรงเรือนทั้งอะไรอยู่ในนี้ หมดไปหนึ่งหมื่นบาทเงินหมื่นมันก็ไม่ได้ใช่น้อยอย่างที่ผมบอกนะพี่น้องเอ้ยนะครับรัฐบาลให้คนละหมื่นนี่บุ้ย ไม่ธรรมดานะครับ เป็นงานก่อสร้างเฮ้อหำย้อยว่าตรงๆได้ เอาจริงนะครับกว่าจะได้เงินหมื่นมานี่เฮ้อหำย้อยผุนใด เออ บืนบกบืนบากได้แต่นี่มันเป็นเงินเงินขี้โกะนั่นแหละเงินฟรีนะครับเงินฟรีที่รัฐบาลเอามาให้เรา อ่ามันแม่นอยู่บ่เงินฟรียกกับแม่นแล้ววะเนาะ เพิ่นว่าว่าไปเอามาเลยไปกดมาเลยว่าแม่นเพลอพร้อมแล้วไปกดเลยเนาะเออเขาเอาเงินมาเฮอหมื่นนึงเฮาก็เอามาใช้ประโยชน์ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเอามาเอามาต่อยอดนั่นแหละพี่พี่เพื่อนเอามาต่อยอดแต่โอเคแล้วเนาะพี่น้องในการใช้เงินความจำเป็นในการใช้เงินแต่ละคนมีคือกันเนาะครับเนาะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างผมโอเคผมอยากจะทำสิ่งนี้ บางคนเอาเงินไป จ่ายค่าเทอมให้ลูก ไม่บอกพี่น้อง จ่ายค่าเทอมพาพ่อพาแม่ไปหาหมอพาลูกพาเต้าไปหาหมอในการใช้จ่ายของแต่ละท่านแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางคนซื้อข้าวมาไว้กิน มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแม่นบอกพี่น้อง ฉะนั้นแล้ว อ่าผู้เลอใส่ในเลอก็ถือว่าเกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับชีวิตของคนคนนั้นแม่นบอกพี่น้อง แต่สำหรับดูยูเซอร์นั้นก็เอามาลงทุนตรงนี้เพื่อที่จะต่อยอดเผื่อว่ามันเป็นไปได้ เราก็จะได้มีอาชีพต่อไปผู้แล้ว <laughs> เว้าคือเด้พี่น้อง <laughs> เว้าคือได้วิชาการจะได้นายแบบนี้นะโอ้เนาะพี่น้องเนาะเอาละบัดทีนี้ <laughs> เอาเบิ่งเวลา <laughs> โลยข้าแต่เว้าพี่น้องเอ้ยลืมเบิ่งเวลาสาวนาทีแล้วเอาละพี่น้องเอ้ยนะครับนะกสมมาภาควรแก้การละเวลาผู้ข่าวว่าเนาะยี่สิบนาทีแล้วยาวมาพอสมควรแล้วก็สรุปเนาะพี่น้องสรุปในคลิปนี้นะฮะ ในการใช้แคลเซียมโบรอนเพื่อที่จะฉีดพ่นผลไม้แต่ละชนิดแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเปลือกขององุ่น เปลือกขององุ่นกับเปลือกผลไม้ชนิดอื่นไม่เหมือนกันได้พี่น้องเอ้ยทำความเข้าใจผลไม้เฮาสะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็เลยได้ถามและก็ปรึกษาส่วนที่ปรึกษาผมนะครับเนาะในการที่เราจะใช้แคลเซียมโบรอนกับองุ่นเราจะใช้เวลาไหนนะครับเนาะ ส่วนที่ปรึกษาก็ได้บอกผมว่า ใช้เวลาที่องุ่นติดลูกแล้วนะครับติดลูกแล้วประมาณเม็ดเท่าถั่วเขียวนะครับ แต่ฉีดแค่สองครั้งนะครับห่างกันประมาณสองอาทิตย์ หลังจากนั้นห้ามฉีดเป็นเด็ดขาดนะครับห้ามฉีดเพราะว่าองุ่นจะแตกเพราะว่าเปลือกองุ่นนั้นบางนะครับเนาะอันนี้คือเท่าที่ผมได้สดับมาพูนแล้ว <laughs> ดังได้สดับมาเนาะพี่น้องเนาะเอาละบาททีนี้กับพี่ๆเพื่อนก็พอจะเข้าใจเนาะสำหรับอ่า พี่น้องที่พิมพ์เข้ามาคอมเมนต์เพื่อที่จะถามนะครับเนาะก็โอเค อ่าคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมาพากวนผู้ค้าก็ขอขอบมกขอบเจอพี่น้องป้องป่ายคู่คนนะครับเนาะอาที่แวะมาเป็นกำลังแรงโมกำลังแรงเจอเฮดูยูเซอร์สำหรับคลิปของการทำสวนองุ่นความคลิปไอ้ความยาวของคลิปก็เดินทางมาฮอดอ่ายี่สิบกว่านาทีแล้วขออนุญาตบัดคำจบคลิปลงซ้ำนี้นะครับเนาะก่อนจบขอพี่น้องป้องป่ายคู่คนนะครับเนาะอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับความเจ็บมีใดความไข้มีเฮมีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองหาเงินได้มันมานกันคู่คนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณมากมายบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ พี่เขาบอกว่าถ้าเราใช้แคลเซียมโบรอน ก็ใช้อย่างระมัดระวังแต่ถ้าเราใช้ แคลเอ้ยไม่ใช่เราใช้ไอ้ สลายแม่มดเขียวฉีดอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้แคลเซียมโบรอนครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยพี่น้องเบิ่งเอา สวยงามเป็นอย่างมาก